มีอาการมานะคะ
ใช่
แจ้งอาการนิดนึงว่าเป็นอะไรมา
คือ นิ้วโป้งแบบมีปัญหายกของไม่ได้แล้วเจ็บข้อเอ็นแล้วก็ด้านนี้ค่อนข้างจะคล้ายๆกัน
ค่ะ โอเค
แล้วข้อเท้ามีเสียงก๊อบแก๊บ ค่ะ
ก็คือตึงไปหมด
ตึงไปหมด
แล้วตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า
คอตึงบวม
ร่างกายบว มนะคะเหมือนกับว่าร่างกายมันตึงไปหมดแล้วทั้งตัวแหละนะคะ
ใช่
ก็คือเกิดจากการทำงานที่ใช้
ใช่ ใช้แค่ข้อใช้แค่แขนอย่างเดียว
แขน อย่างเดียวนะคะแล้วก็นั่งทั้งวันหรือยืนทั้งวัน
ใช่ ยืนกับนั่งทั้งวัน
ยืนทั้งวันกับนั่งทั้งวันร่างกายไม่ได้เคลื่อนไหว
นั่งทั้งวัน ใช่
นะคะก็คือเป็นอาการก็คือถ้าดูเนี่ยก็คือช่วงนี้เนี่ย
ใช่ตึง
จะแน่นมากแล้วก็ตรงนี้ติดแล้วนะคะข้อศอกติดแล้ว นะคะส่วนตัวนี้ข้อเนี่ยนะคะก็คือ ตรงนี้ติดตรงนี้ติดแล้วก็ตรงนี้ติดนะคะ โอเคเดี๋ยว คิมจะเช็คด้านหลังนิดนึง ถ้าดูจากด้านหลังแล้วเนี่ย ด้านขวาไปหมดแล้วนะคะใช่ไหมคะพี่ก็รู้สึกใช่ไหมก็คือ
ค่ะ ใช่ ใช่เพราะว่ามันตึงแบบปวดจะปวดยังไง
จะตึงไปหมดแล้วก็สะบักตรงนี้ติดแล้วนะคะถ้ากดพี่จะเจ็บจะตึงนะคะ
ใช่
ก็คือสะบักติดแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องซีเรียสพี่ไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะใช้สูตร นะคะเป็น น้ำมันนวดไพลแดงสูตร2นะคะสำหรับทารักษาอาการสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ
อืม
เรามีสูตร1สำหรับหมอนวดเอาไปใช้นวดกับลูกค้าต่างชาตินะคะแต่ว่าสำหรับเราคนไทยอยู่ต่างประเทศเราใช้สูตร2นะคะใช้ทา
อืม อืม
เราจะได้ไม่ต้อง
นวด
ออกไปนวดก็คือเราใช้ทารักษาอยู่ในบ้านนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยโค้ชคิมจะใช้สูตร2สำหรับทา
อ๋อ ค่ะ
ให้พี่นะคะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มที่แขนก่อน
ค่ะ
นะคะ ก็คือสูตร2รักษาครั้งแรกก็คือเราจะใช้เพียวๆนะคะใช้เพียวๆมันจะคลายทั้งหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย
อืม
โค้ชคิมจะให้ในส่วนของที่เอาไปผสมคือตัวนี้คือผสมแล้วนะคะ1ขวดผสมกับพวก
อืม
Johnson Baby Oil ครึ่งลิตรเลยนะคะ
เครื่องเนี่ย
ผสมกันแล้วไปใช้ที่บ้านนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยรักษาครั้งแรกเราใช้เพียวๆกันไปก่อน
อืม
ทานะคะไม่ต้องนวด
นี่มันช่วยอะไรคะช่วยซึมเข้าไปเพื่อ
ตัวนี้เป็นสมุนไพรนะคะจะมีไพล
อืม
มีขมิ้นนะคะแล้วก็มีว่านเอ็นเหลืองนะคะแล้วก็มี ว่านเอ็นยืด แล้วก็สมุนไพรอีกกว่า 9 ชนิดนะคะ ตัวสมุนไพรเนี่ยมันจะเข้าซึมเข้าไป แล้วก็รักษาตาม ข้อต่อกระดูกนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยมารักษาเส้นเอ็น นะคะ
อืม
เพราะว่า กล้ามเนื้อเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะแข็งเกร็งแล้วพอกล้ามเนื้อแข็งเกร็งเนี่ย มันจะ ลามไปเกร็งที่เส้นเอ็นนะคะ เส้นเอ็นมันจะเป็น ตัวเชื่อมต่อระหว่าง กล้ามเนื้อกับกระดูกตามข้อต่อนะคะ
ใช่
พอกล้ามเนื้อเราเกร็งเนี่ย เส้นเอ็นเกร็งนะคะ พอเราเลิกงานแล้วกล้ามเนื้อเราคลายแต่เส้นเอ็นไม่คลาย นะคะ แต่พอใช้น้ำมันนวดตัวนี้เนี่ยนะคะ น้ำมันทานะเราเรียกว่าน้ำมันทาตัวนี้ มันจะเข้าไป คลายเส้นเอ็น
อืม
นะคะ
ก็ยังช่วยหน่อยกลิ่นไม่แรง
ก็คือ
หอมกลิ่นหอม
อันนี้เป็นกลิ่นสปา
อ๋อ
นะคะ เป็นกลิ่นสปา คือบางคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยน้ำมันสมุนไพรแล้วมันจะได้กลิ่นเขียวๆสมุนไพร
ใช่บางทีแพ้กลิ่นแล้วก็จะ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นกลิ่นสปาค่ะเดี๋ยว
ตอนแรกว่าจะให้ไปหาหมอคิดว่าจะผ่าตัด
ไม่ค่ะไม่ต้องไปผ่า ไม่ต้องไปผ่า ที่หลังนะคะ คือถ้าเราทาเองเนี่ย เราก็ แล้วเวลาถ้าไปทาเองที่บ้านนะคะพี่แปม
ค่ะ
จะต้อง นิ้วเท้านิ้วมือนี่จะต้องลงให้หมดนะ
อืม
เพราะว่านิ้วเท้าเนี่ยเลือดลมเราเนี่ยมันจะส่งมาที่ นิ้วเท้านะคะ แล้วมันจะปั๊มขึ้นไป ที่หัวใจ
อ่าฮะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บวมหมดแล้วเห็นไหมตึงหมดเลยเนี่ย แล้วนะคะอันนี้เราลงน้ำมัน ใช้เวลาประมาณ10 นาทีเนาะลงทั้งตัว ตั้งแต่นิ้วเท้าขึ้นมาขาแล้วก็นิ้วมือ ข้อบ่าไหล่นะคะ มาดูนะคะพี่แปมมีปัญหาเรื่อง ช่วงแขนข้อศอกแล้วก็นิ้วนะคะช่วงนี้รู้สึกว่าเบาลงไหมคะพี่แปม พี่แปมลองม้วนดูเบาลงนะ แคร็กนี่ดีมากแสดงว่าเส้นเอ็นคลายนะคะ
แค่กลิ่นอะไร
แล้วก็ เดี๋ยวให้น้ำมันนวด พี่แปมไปใช้ทาที่บ้านต่อนะคะใช้สม่ำเสมอนะแล้วอาการ จะดีขึ้นทุกวันนะคะแต่วันนี้เนี่ยใช้เพียวๆทุกอย่างโอเคละนะคะ โอเคส่วนอันนี้พี่แปมเป็นหนัก อันนี้ก็คือ พี่แปมค่อนข้างเป็นกังวลเพราะว่ากลัวจะต้องไปผ่าตัดนะคะ ก่อนลงน้ำมันเนี่ย ตรงนี้จะแข็งเกร็งมาก ตอนนี้ไปดีขึ้นละ นะคะไอ้จุดที่ว่าแข็งเนี่ย
ใช่
นิ่มแล้วนิ่มแล้วนะคะพี่แปม แล้วก็ตรงนี้นะคะพี่แปมที่พี่แปมปวดสองข้าง
สองข้าง
อ่ะนิ่มแล้วนะคะพี่แปม
ค่ะ
ตรงนี้นิ่มแล้ว นะคะเดี๋ยวเราไปทาเพิ่มโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอพี่แปม ขอความรู้สึกนะตอนนี้ครั้งหนึ่งฝากไปบอกทีมงานนักวิจัยค่ะ
ก็คือตอนนี้เบาตัว เบาตัวแล้วก็คลายกล้ามเนื้อ